ดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องไพลินเดลลี่เดอร์ในเมืองอูจักแล้วว่าประเทศลาวหรือว่าประเทศของเฮามีทั้งเบิร์ดสิบเจ็ดแขวงและหนึ่งนคะรหลวงเข้ามาพังกันว่าภายในสิบเจ็ดแขวงประกอบมีเมืองอย่างแน่และแขวงหนึ่งมีจากเมืองเข้าไปแขวงแรกกันเลยทุกคนแขวงพงสาลีจะมีทั้งเบิร์ดเจ็ดเมืองเด้อทุกคน 1. เมืองพงสาลี 2. เมืองขวา 3. เมืองไม่ 4. เมืองยอดอู่ 5. เมืองสัมพันธ์ 6. เมืองบุญไต้7เมืองบุญเหนือแขวงที่สองทุกคนแขวงหลวงน้ำทามีทั้งหมดห้าเมืองเด้อทุกคน 1. เมืองหลวงน้ำทา 2. เมืองสิงห์ 3. เมืองโลซีเมืองเวียงภูคำา 5. เมืองนาเล ไปแขวงที่3กันเลยทุกคนแขวงบ่อแก้วมีหเมืองเด้อทุกคน1เมืองห้วยทรายสองเมืองต้นเพิง 3. เมืองเมือง 4. เมืองผาอุดม 5. เมืองปากทาเข้าไปแขวงหลวงพระบางกันเลยทุกคนแขวงหลวงพระบางจะมีส2องเมืองเด้อทุกคน 1. เมืองหลวงพระบาง 2. เมืองนาน 3. เมืองเสียงเงิน4เมืองปากอู ห้าเมืองน้ำบา6หกเมืองงอยเจ็ดเมืองโพนไซแปดเมืองปากแซงเเมืองส่อมเพชรสิบเมืองเวียงคำสิบเอ็ดเมืองภูคูนสิบสองเมืองโพนทองเข้าไปแขวงไซยาบุรีกันเลยทุกคนมีสิบเอ็เมืองเด้อหนึ่งเมืองไซยาบุรีสองเมืองบอแตนสามเมืองผงสาสีเมืองแก่นเท่าห้เมืองคอบห เมืองนนเเมืองปากลาย 8. เมืองเพียง9เมืองทงมีไซสิเมืองเสียงฮอด 11. เมืองไซสถานแขวงหัวพันทุกคนมีสิบเมืองเดยหนึ่งเมืองซำเหนือ 2. เมืองเสียงคสอ 3. เมืองเยี่ยม 4. เมืองเวียงไซ 5. เมืองหัวเมือง 6. เมืองซำไต้7เมืองศบบ่า 8. เมืองแออ เก้าเมืองป้วนสิบเมืองซ่อนแขวงเสียงขวางทุกคนมีเจ็ดเมืองเด้อหนึ่งเมืองแปดหรือว่าโพนสวรรค์สองเมืองคำสามเมืองหนองแหดสี่เมืองนอกห้าเมืองภูกูดหกเมืองคูนเจ็ดเมืองผาไซแขวงเวียงจันทุกคนแขวงเวียงจันมีสิบเอ็ดเมืองเด้อหนึ่งเมืองโพนฮงสองเมืองเพื่องสามเมืองหินเทิบสี่เมืองกาศี ห้าเมืองแก้วอุดมหกเมืองแม่เจ็ดเมืองทุลคมแปดเมืองวังเวียงเก้าเมืองเวียงคำสิบเมืองสนาคามสิบเอ็ดเมืองมื่นนครหลวงเวียงจันท์ทุกคนนครหลวงเวียงจันท์มีเก้าเมืองเด้อหนึ่งเมืองจันทบุรีสองเมืองไซเศรษฐาสามเมืองสีโคตบองสี่เมืองสีสัตนาห้าเมืองหาดทรายพอง 6. หกเมืองนาไซทองเจ็ด เมืองไซทานีแปดเมืองสังพงเก้าเมืองใหม่ปากนึ่งแขวงไซสมบูรณ์มีห้าเมืองเด้อหนึ่งเมืองอนุวงศ์สองเมืองหลงแจ้งสามเมืองท่าทมสี่เมืองหลงซันห้าเมืองหุ่มทอดแขวงบอริคําไซแล้วทุกคนมีเจ็ดเมืองเด้อหนึ่งเมืองปากซันสองเมืองท่าพระบาทสามเมืองปากกระดิ่ง 4. เมืองคําเกิดหรือว่าหลักซาว้าเมืองบอรลีคัน 6. เมืองเบียงทอง7เมืองไซจําพรแขวงขมวนแล้วทุกคนแข่งขมวนมี10เมืองเด้อ 1. เมืองทาแค่2เมืองมหาไซ3เมืองหนองบุกสี่เมืองหินบูน5เมืองยมาลา6เมืองบัวละพา7เมืองนาไก่8เมืองเซบังไพรเเมืองไซบวทอง10เมืองคูนคำ แขวงสวัสดนาเขตท,ทุกคนมีทั้งเบิส15เมืองเด้อ1เมืองไก่สอนมวิหาร2อุทุมพร3อัสพังทอง4เมืองพีน5เมืองเซโปน6เมืองน้อง7เมืองท่าปังทอง8เมืองสองคอน9เมืองจำคพอน10เมืองสวนบุรี 11. เมืองไซบุรี 12. เมืองวิราบุรี 13. เมืองอาศพรสิบสเมืองไซภูทอง15เมืองพารานไซแขวงสารวันทุกคนแขวงสารวันซีมี8เมืองเด้อ1เมืองสารวันสองเมืองละคอนเพ็ง 3. เมืองวาปีสีเมืองเลางาม 5. เมืองตุ้มลาน 6. เมืองตะโอย 7. เมืองคงเซโดน 8. เมืองสมวย แขวงจำปาสากทุกคนแขวงจำปาสากมีสิบเมืองเด้อหนึ่งเมืองปากเซสองเมืองสนะสมบูรณ์สามเมืองบาดเจียมเจริญสุขสี่เมืองปากซองห้าเมืองปทุมพรหกเมืองโพนทองเจเมืองจำปาสักแปเมืองสุกุมา9เก้าเมืองมุนละปะโมกสิบเมืองโผง แขวงเซกองจะมีสี่เมืองเดอทุกคนหนึ่งเมืองละมันสองเมืองทาแตะสามเมืองกะลึมสี่เมืองดักจึงแขวงอัตตะปือแขวงอัตตะปือจะมีห้าเมืองเดอหนึ่งเมืองสามักคีไซสองเมืองไซเศรษฐาสามเมืองสมามไซสี่เมืองซานไซห้าเมืองภูวงเมืองแต่ละเมืองในแต่ละแขวงของประเทศลาวฮาแล้วทุกคนเดย อยู่เมืองใดกันแน่แล้วก็อยู่แขวงใดแน่ถ้าพลอยว่าเมืองใดที่ผิดหรือขาดหายสามารถคอมเมนต์อบอกพลอยได้เด้อถ้าพลอยว่าเมืองใดเมืองหนึ่งที่ขาดหายไปในคลิปนี้พลอยก็ขอโทษอําเด้อคลิปนี้เป็นความบู้ฮอบโตกันทุกคนเฮาก็สีสามารถพูดว่าแขงวงเฮามีจากเมืองและประกอบมีเมืองอย่างแน่เพราะว่าพลอยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เคยสงสัยว่าแขวงสวรรค์นเขศของตัวเอง มีเมืองอย่างเน่และมีจักเมืองเมื่อนี้เฮากะมาพูในคลิปนี้แล้วว่าแขวงของเฮามีเมืองนั่นมเมืองนี่และประกอบมีจักเมืองฝากติดตามคอยไว้เดอ้อสบายดีบายบายไว้พรอกันคลิปหน้าเดอ้อ